สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำโปรแกรมชื่อว่า BluffTitler นะครับซึ่งเราสามารถนะครับเข้ามาดาวน์โหลดโปรแกรมนี้จากเว็บไซต์ outerspace-software.com นะครับ /BluffTitler นะฮะซึ่งซอฟต์แวร์นี้เราจะใช้นะครับในการสร้างไตเติลหรือว่า Intro video แบบ 3D นะครับที่มีเทมเพลตสวยๆให้เราเลือกใช้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับวิธีการใช้งานโปรแกรมนี้นะครับว่าทำอย่างไรมาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกนะครับ เราก็จะ พบกับ demo ของโปรแกรมนะครับซึ่งเขาจะสุ่ม demo มาให้เราแต่ละครั้งเวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะฮะ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากดู ว่ามี demo อะไรที่น่าสนใจหรือว่ามีเทมเพลต ของโปรแกรมอะไรที่น่าสนใจนะครับเราก็สามารถเลือกได้โดยการไปที่เมนู Help นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง Demo นะครับตรงนี้นะครับ โอเคก็จะมีนะครับเทมเพลตตัวอย่างต่างๆสลับกันไปเรื่อยๆนะครับถูกสุ่มขึ้นมา แสดงให้เราดูนะครับ เมื่อเราชอบใจนะครับเทมเพลตแบบไหนนะครับเราชอบใจเทมเพลตแบบไหนเราก็คลิกที่หยุดนะครับตรงเทมเพลตนั้นนะฮะ แล้วเราก็มาทำการดัดแปลงแก้ไขนะครับ เทมเพลตให้เป็นของเราก็ได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับตัวหนังสือกำลังแสดงคำว่า disco นะครับถ้าเราต้องการ แก้ไขข้อความนี้นะครับเราก็จะมาแก้ไขตรงนี้นะครับ disco ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นคำอื่น เช่นผมลองเปลี่ยนเป็น hello นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะแสดงเป็นคำ hello ขึ้นมานะครับ หรือนะครับถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนตรงนี้นะครับเราก็จะมาตรงเมนูข้างบนนะครับตรงนี้นะครับก็จะมี change นะครับ change font change text อยู่ตรงนี้นะครับลองคลิกสักตัวหนึ่งนะฮะ เนี่ยเราก็จะเจอคำว่า hello นะครับ เราเปลี่ยนข้อความเป็นคำอื่นก็ได้นะครับ เช่น happy เนี่ยครับกดโอเค ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น happy ให้เรา ครับ นี่คือ ตัวอย่างของ BluffTitler นะครับ เวลาเราจะนำมาใช้งานนะครับ หรือว่าเรากำลังศึกษาเรียนรู้ในครั้งแรกนะครับ ว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ ทีนี้นะครับ จะพาเรียนรู้คำสั่งต่างๆ หรือว่าวิธีการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานยังไง ถ้าเราต้องการที่จะสร้างชิ้นงานของเราเองนะครับ จะเริ่มจากนะครับการสร้างงานใหม่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ New Show หรือจะมาที่คำว่า File New Show ตรงนี้ก็ได้นะครับ เมนูจะแยกออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือเราจะใช้ตรง Control Bar ข้างล่างนี้ก็ได้ หรือจะใช้เมนูตรงข้างบน Windows นี้ก็ได้นะครับ โอเค ผมเลือกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิกบวกขึ้นมา เขาจะถามว่าที่คุณทำการเปลี่ยนแปลงเมื่อสักครู่นี้คุณจะบันทึกไว้ไหมนะครับ ผมก็จะไม่บันทึก ผมก็ตอบว่า no นะครับ เมื่อเราสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือจะมี ข้อความ ปรากฏขึ้นมาว่า BluffTitler นะครับ แล้วก็พื้นหลังนะฮะสีฟ้า ไล่เฉดสีไปหาสีเทานะครับ ส่วนประกอบต่างๆมีอะไรบ้างที่เราจะต้องทำการเรียนรู้หรือรู้จักนะครับ เราก็จะมาดูเป็นส่วนๆไปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ปุ่มนี้หมายถึง Open Show คือไปเปิดงานที่เราเคยบันทึกไว้แล้วนะครับ ขึ้นมาทำงานต่อนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็คือเซตรายละเอียดหรือความละเอียดของงานนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ค่าที่เราเลือกนะครับก็จะเป็น HD นะครับ 1280 x 720 นะครับ แล้วก็จะมี ค่าที่เราสามารถ custom เลือกเอง หรือว่า เราสามารถกำหนดขนาดนะครับ มาตรฐานที่มีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ในที่นี้จะใช้ HD เป็นหลักนะครับ ก็กดโอเคไปเลยนะครับ ในปุ่มนี้นะครับ Set Show Duration หมายความว่านะครับ เราจะให้งานไตเติลของเราเนี่ย Intro ของเราเนี่ยนะครับ มีความยาวกี่วินาทีนะครับ ซึ่งค่า default ของโปรแกรมเขาตั้งไว้ที่ 3 วินาทีนะครับ ถ้าเราต้องการจะสร้างงานนะครับ ให้เยอะกว่านี้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะครับ เช่นผมต้องการ 7 วินาทีอย่างเงี้ยก็พิมพ์เลข 7 ลงไปนะครับ แล้วก็คลิกที่ Stretch อย่างเงี้ยนะครับ เวลาตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ 1 ช่องตรงนี้ก็คือ 1 วินาทีนะครับ 1 ช่องตรงนี้คือ 1 วินาที ตอนนี้มีทั้งหมด 7 วินาทีแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ Save Show ตัวนี้ก็คือบันทึกงานนั่นเองนะครับ ปุ่มนี้หมายถึงเมื่อเราทำงานเสร็จนะครับ เราก็จะส่งงานออกไปเป็น ไฟล์ video นะครับ เป็นแบบ compress หรือว่าไม่ compress เช่นนะครับ เป็นแบบ AVI หรือ MP4 อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเลือกว่าเราจะส่งออกเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีงานนะครับ เรายังไม่ได้ทำมาลองทำกันดูครับว่าทำอย่างไร ทีนี้นะครับเมื่อรู้ ปุ่มต่างๆ เหล่านี้แล้วนะครับ ปุ่มนี้ก็คือ undo นะครับ เมื่อเราทำอะไรผิดพลาดเราก็ย้อนกลับ นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ layer นะครับ การที่เรามองเห็นภาพในหน้าจอเนี้ยตอนนี้นะครับ ก็คือมี layer ซ้อนกันอยู่4 layer นะครับ มาดูว่ามี layer ดูตรงไหนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ คลิกลงมานะครับ layer ที่ 1 ก็คือ Camera layer ที่ 2 ก็คือ Point Light นะครับ ก็คือจุดของแสงต่างๆนะครับ layer ที่ 3 ก็คือ Plasma นะครับ ก็คือแสงที่อยู่ข้างหลังตัวหนังสือ layer ที่ 4 ก็คือตัว Text เองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราจะแก้ไขงานหรือสร้างงานอะไรต่างๆ เราจะต้องทำการเลือก layer เสียก่อนนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะเริ่มจากการแก้ไข layer Text ก่อนนะครับ จะลองเปลี่ยนข้อความนะครับ จากคำว่า BluffTitler นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ จะพิมพ์คำว่า ครูอภิวัฒน์นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราพิมพ์ข้อความตรงนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ มันจะแสดงเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เพราะว่ามันยังไม่รู้จักฟอนต์ไทยตรงนี้นะครับ เราจะต้องนะครับทำการแก้ไขฟอนต์นะครับ ให้เป็นฟอนต์ภาษาไทยนะครับ โดยการนะครับมาคลิกตรงปุ่มนี้ก็ได้นะครับ Change Font นะครับ ที่มันเป็นคำว่า ABC ตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ แล้วตรงข้างบนนะครับ Font Family ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับเป็นฟอนต์ภาษาไทย ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ส่วนผมเลือกตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ฟอนต์ภาษาไทยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับในคลิปแรกนี้นะครับ ก็จะแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำการตกแต่งข้อความ แล้วก็ทำเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ แล้วเราค่อยเจอกันในคลิปที่ 2 นะครับ